กราบสวัสดีตอนบ่ายๆแล้วกันพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตี้สว่างจ้าเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือ ลงมาฮอดบ้านเจ๊ตุ๋ยแล้วพี่น้อง ก็เข้าซีกับเจ๊ตุ๋ยก็คือไปเลาะหาเฮ็ดสงสัยไปเลาะหาอยู่ห้วยพุจ้า แต่อาร์ตี้บ่ไปไกลปานนั้นจ้า ที่เก่าที่เดิมเวลาเดิมพี่น้องจ้า หลังบ้านนะจ้าเออนะ ข่อยสิไปหาไก่เฮ็ดหยังแนวข่อยปลูกไว้นับภาษายังเฮ็ดโอ้มาหาเลาะแถวนี้ก็ได้แล้วเนาะพี่น้อง ไปจ้า ว่าไล่ใหญ่ห้างพี่น้อง ไปหาเอาเฮ็ดเฮา ไหนเนี่ยปลูกไว้เฮ็ดก็ได้ <laughs> จะขี้ได้จะขี้ยังแล้วจะรอติดตามกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ อืมนะ ว่าจะเข้ามาก็เฮ็ดโลเฮ็ดไข่พี่น้องในข่อยปลูกไว้เฮ็ดก็ได้ อือนี่โอ้ย ก็บ่โฟกัสให้เลยนี่ มีดกับบริถือจ้าวันนี้นะจ๊ะกระตาก็ไม่ถือเออ นี่เอาเลยจ้ะอย่างนี้เลยนะจ๊ะโอ้ยแต่ปัจจัยยังเฮ็ดเนี่ยปลูกไว้ ย่างเข้ามาแล้วก็ได้โลดเนาะ นี่เห็ดอะไร เห็ดโอ้ยเห็ดแต่เบื่อบ่แม่นบอกเห็ดแต่เบื่อพี่น้องโอ้ยเห็ดแต่เบื่อจ้ะ มีแต่ว่าเห็ดกิน อันนี้คือเห็ดอะไรทุกคน เห็ดอะไร เห็ดอะไรเนี่ย โอ้ยบ่เห็นซ้ำเห็ดอย่างพี่น้อง มันเห็ดเกี้ยวกินอยู่ หรือยังไง เก็บมาให้ผู้เชี่ยวชาญเบิ่งนะพี่น้องเนาะ มาเห็ดแต่บ่ฮู้จักเห็ดจ้าพี่น้องจ้าโอ้ กินได้ไหมหรือยังไงเนาะมาถามผู้เชี่ยวชาญจ้า
โอ้จะหุ่นจังมากไป หุ่นจังมาลงมากไปอันนั้นแบบที่แจกแล้วมากไปอย่างพ่อ
<laughs> ฮ่ากระได้อันใหญ่เถอะกว่าโอ้ย
แต่ว่าเอาพื้นเพิ่นอยู่ว่าเอาคือบ่เห็นมา
ก็ก็ได้
นางสักเครื่องนางเมื่อยนางบ่มาบ่จัก
ให้เราเด้อสองผู้เมียนะว่าอะไรเอามีดมาคนบ่ได้เอาอยู่ในนี่น้ำกันมันสิไปใช้มีดนะคอยไปเอาอยู่ปะเล่าผู้
ผู้
เอ้า
นี่นี่ค่ะ
นี่จ้าเออ
นี่สองผัวเมียนะคะสวัสดีพี่น้อง
จ้าสวัสดีจ้า
มีดแต่เธอไม่ได้เอามาเธอจะมาหาเรื่องอย่าห้ากันแถวนี้เด้อเออเธอที่อยู่ปะเล่า
<laughs>
ให้ฉันนอนหน่อยแป๊บนึงฉัน
อ๋อแน่นี่
ฉันจะเป็นลม
เอ้า
เข้าตากันนี่
ยังเข้าตาบาดี
อืมเอาอะไรออก
ทุกคนไปหาเฮ็ดเออได้อยู่เด้นี่เนาะ
ว้าว เฮ้ยอัน อันนั้นตอนนะ
อยู่ห้วยบ่เอ้ย
เฮ้ยนาน
ใช้สะอันที่เอามาหลอบเจ้า
อะไรเฮ็ดนะ
เออสุเพิ่นได้เฮ็ดได้พี่น้องสุเพิ่นได้เฮ็ดได้จ้าดีเบิ่งแน่นี่ดอก
อยู่ในถุง มึงพับลงลง เอาลงลงเหนือตาลงลง
แต่นี่ดอกใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย
ตรงตานี่
ไปเลาะมาหาก็มานี่ก็ได้บ่ได้ได้อีหยัง อันนี้คือ
เฮ็ดคือกัน
เอาเอามาแต่ใส่เฮ้ย
เอามื้อเช้านี้
เอาเอา
เลือดไหม
แล้วหลังนี้หรือว่าไปเอาอยู่ใส่
เอาอยู่ในผลและในป่า
อ่าปีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง
โอ้ยเลือดลงเลือดลง
อ่าจิโถพี่น้องผู้
มาครับ
เบิ่งจนได้กล้าขะจ้องซ้ำว่า
โอ้ยมันคือบอลง
<laughs> ไปตั้งแต่จังว่า
เอา
สิบเอ็ดโมงขณะนี้เวลาจะสองโมงแล้วพี่น้องโอ
จะว่าฉันสิตายแล้วนี่นะ ฉันสิ้บ่ไหวแล้วเบิ่งเบิ่งสิสิจบคลิป
ย
เธอ
เอาออกก่อน
ออกแล้ว
อืม
อันนั้น อันนี้นะแม่
มันกระโตก
ข้างเฮือนเดียวนั่นในบอลไก่เคนั่นเป็นเตอร์อยู่นั่น
บ่เขาบ่ได้เลาะบ่
แต่ตามกันในข้างเฮือนหลังเดียว
ไอ้เฮ้ยมันถึงมัน
อิหยัง
มันยันมันปี
บ่ อืมอืมบ่บีบเนาะ
เอาออกมาแต่เฮ็ดปกตามนะมาไว้นี้สิ
โอ้ยกันแม่มันบานเบิ่นอาจูมันน่ะบ่ได้อึด
บ่
โอ้ย
บ่ไหวพี่น้องอันนี้ก็ซัก
ว้าวเหรอวะ
นี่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 
เครื่อง
ว้าวเหรอวะสิไปน้อยนึงให้น้ำกับบ่ถือแล้วก็ใจอยาก
นี่นะเฮ้ย งามอยู่ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ขาดโอ
คือน้ำมากิ้นกับอะไรล่ะ
ย
เมื่อวานนี้เขาก็เข้าไปเอาในป่าเฮ็ดไข่นี่เฮ็ดอันตาบนี่
บอกเจ้าเจ้าเมื่อซ้ำขึ้นมาเลยอาโบ
<laughs> มาเมื่อวานนี้ทักกันนอนเพลียพี่น้องเมื่อยนอน มาฮอดแล้วก็นอน
ตอนลูกมาลูกกินนะโทหารถไปเห็นกับโทว่าเมื่อแล้วย่างว่าคืนนอนเลือดต่อลูก
เบิ่งแน่เนาะคันไทยแต่ซ้ำนี่น่ะ
เนาะ
สิกินเบิดบ่สิกินไว้บ่คือว่า
อืม
กินเบิดบ้านพุ่นแหล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย
งามอยู่เฮ็ดปวก
โอ้
ผักติ้ว
งามอยู่พอพี่น้องเอ้ยพอได้อันเอาเนาะ
ลายหมู่เด้อเฮ้ยหากเฮ็ดได้หมู่ละ
นะจุยมุยอยู่
บางหมู่ได้ลายก็สิบดอก
จุยมุยอยู่
บ่
อืม
มูละอันต้องอันอันกันแม่มันเป็นมูคือตะเก้ารถ
เข้าไปเลาะเบิ่งแล้วแถวอันนี้ก็บ่มี
หากว่าเธอปิดไว้อีก
ปิดไว้กับเขาเอาแล้ว
ไปเอา
<laughs> พอชัก ปิดเฮ็ดตาบไว้เมื่อวานนี
บ่ได้เห็น อันเขาเขาไปหาเบอ้ร์กำลังตุ๋ยจักนางปิดในไสวะ
ได้เฮ็ดอยู่นี่ดอกเดียว
โพ้นใด
นี่โพนทางข้างหอพูน
เออเอาแล้วขนาดนั้นเพราะว่า
มันจะมีก่อไผ่น้อยนะฮั่นนะ
อ่ะ จบไปท่านละจบแต่ว่า
อ้าวจบเฮ้ย
จบแล้ว
จบแล้ววะ
จบแล้ว
จบแล้ว
อืมจบแล้วก็จบ
นะจ๊ะ
คอยบอกให้ต่อต่ออะไรนะ
อืม
เอ
นี
อ่
ก็ได้ลายเติบพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยำข้าวปุ้นเลยนะ
ใครก็บอกไปหา โอ้โห
ได้พ่อแกงอยู่
เขาหาทำไมเพกอยู่เขาแหกทำไมเพกมาจนฮอดพี่เขาแก้นะจนฮอดพี่
ว่าอะไรกัน
อยากไปเด้ฮะ
หาสิยิงไปตรงนี้
อยากไปเด้ฮะหน่อ
บ่
ค่อยไปนะจังได้มีนั่น
ไม้นะ
อืม
อีห่าต้มเอ้ยถ้ามันมีหลักฐานก็คือสิว่าเอามาแล้วมันเฮียมันหาบ่เฮ็ดก็ว่าสิว่าเอามาแล้ว
ว่างก่อนนะ อยาก
เออ
ห้าต้มมันไปทิ่มในโพนเฮ็ดไข่เฮ็ดตับทอดจุ่มใหญ่น้ำจิ้มแล้วเพิ่นทิ่มละงานอยู่
อืม
ป่านนาเทงกันมาห้าปืดอยู่ต่ำนี่
เอามา
นี่ได้เขาเอ้ยว่าสิขึ้นเอาน้ำบ่ได้
<laughs> มันก็สิเห็นว่าเฮ้ย อืม
นี่ได้ก็เอามาหาเทงนะว่าเอามาแล้ว
อืม
อืมเบิร์ครับ
หาปืดต่ำนี่
โอ้จัดแจงนะจ๊ะตอนนี้ก็ได้พูด เอออ้าวยิ้มก็ยิ้ม
เอายิ้มแน่อย่ายิ้มร้ายหนามันเหี่ยว
<laughs> อุกอังนะพี่น้องเอ้ยเออมาพี่
กำลังยิ้ม
โอ้ย
น้องจ๊ะ
งามๆ
บ่ได้
ขูดขีดอะไรยังไงก็ว่ากันไปพี่น้อง
อย่าเอามาใส่ของข่อยโอ้ยจี้ต่ำแซ่บๆเนี่ยทุกคนมาเดิมมาเดิมมาเดิม
อืม
เริ่มเด้
เมื่อวานนี้เฮ็ดไข่เออเฮ็ดอันเพื่อนเขากับเมื่อจิตตุ้ย
เอาเมื่อเลยเนาะ
ไม่ใส่
เขาเมื่ออะไรเขาตำ
ไว้ให้ยังข่อยนอนอย่างเดียว
ไม่ใส่ ร้ายบ่
ไว้มันก็เน่า
สี่ดอกเฮ
ไว้มัน้เน่า
ย
กินแล้วอิ่มเบิดบ้านเนี่ยโอ้ยมีดก็จะเป็นบกคม
ฮึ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 
มีดำนะเฮ้ยที่ดำนั่น มีบกคมคนเฮียนเพียงห้ากันนะพวกแห้งผูมัน
อืม
ได้ปะ
ได้เอาไปว่ะ
ดอกน้อยๆน้อยๆผู้บ่เอาในใส
น้อยซื้อ
บอกด้วยไม่เซียว
เอาแน่นบอลใกล้เคียงข้างเฮือนนั่นแหละ
เอา
ไก่ตี้นะ
เอ
ในแคบๆนั่นละ
อ
ในกันหัวเขารู้
กา เห็นนั่นจากโฮแล้วก็บ่โฮบ่ได้
โหใส่ดอกเทตับเทาะแล้วก็โหแล้วก็เฮ็ดอันนี้เลย
ผู้เนาะแน่นะคะแม่ว่ามันดอกใหญ่น่ะเนาะ
คือว่าไปห้าห้องหัวแดงผู้ใด
บ่ไปได้เมย
นี่นี่ก็ยังบ่อยากรอด
สองชั่วโมงสามชั่วโมงที่จะไปนั้น
บ่ฮอดไปบ่ฮอดไปบ่ฮอด
ปวดโพพี่น้องเอ้ย
แค่นี้มันก็เห็นอยู่มันเห็นบอละดอกฮะ
เก็บบอละน้อยบ่
มันบ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดนะอืมถ้ามันเป็นหมู่เข้าห้าว่าค่ะมันตัดสิเอา
โอ้ย ติว
อืม จ้า มาพี่น้องขูดซอยเป็นก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเฮ็ดไข่น่ะเปื่อยเลยอันนี้
มาพี่น้องขูดตีนซอยเป็นก่อน
เออกูลืมกินน้ำเลยได้เฮ้ย
เออสิเย็นให้กินดิ
กู กูลืมกินน้ำเลยได้
บ่มีเลือดมีแรงบ่
โอ้ ย
โอ้ยจนมาจากว่าวออกครับจนมาจากว่าน้ำข้นมาแต่ทางกับ มาเฮาจนมาจากกล้าหายมันซ้ำ
เออ มาเฮาก็จะบ่ให้บ่ โอ้แล้วได้ความเมื่อยนะขนาดนั้นนะ
มันอยากกินน้ำก็มันนี่นั่น
เมื่อยเด็ดทีเดียวเออขนาดเลาะเลยนี่กาข้าวเดียวนี่ก็ยังเมื่อย
ต่างคนต่างไม่ยอม
ท่านบ่อยากกินน้ำมันสิไปรอดอยู่
อะไร ต่างคนต่างไม่ยอมเรื่อง ค่าแรงทำรั้ว
โอ้ยอันนี้คือเถาแท้ทั้งเถาทั้งบสดใส งั้นกินได้อยู่บ้านเห็นเฮ้ย
ยังเธอ
เบิ่งแล้วจะน้ำเป็นไม่กินก็ได้เลยได้เยอะ
ตัวเถาเนี่ย
เห็ดตับคอนะ เฮาเอาได้นี่ไดในโพนมันมีดแค่นี้มันง่ายตุ่มลงไปมันบ่ได้จับที่ดิน
โอ้ยอันนี้ก็เออบ่เอาก็ยาก
มันง่ายลังนั่นนี่นะ
ถ้าจะแกงเฮ็ดซัมปีในใส่น้ำมันทั้งแซ่บ เอาบ่มีกระซ้ำอยู่เฮ้ยโตะเข้ามาก็ได้
นี่ในพื้นนั่น ขึ้นเอาได้เทิงนะเขา
โตะก็ได้บ่
เอา
หน่อย
โตะก็ได้เออใส่
กระตุกนี้ก็ได้นี่ กระตุก
เฮ็ดสิ
กระตุกอะ
กระตรงมันบดคุณค่าแล้วฮะกะละมังนะอาร์ตกะละมังน้อยตัวคอยขึ้นนะเขาก็ได้นั่น
แกง
ได้อยู่ เดี๋ยวไปหน่อย
ฮ้อนหน้าคือกันคอยกระแสบหน้าเดี๋ยวนี้ หาเฮ็ดซัมปีก็บ่ได้อยากได้เฮ็ดผึ่งเฮ็ดอันดังงัวดังควายก็ได้
นางโง่กับบนยูบดสูตรนะ
อืมมีเฮ็ดผึ่ง
ของ
ตักงัวตักเต่านี่ก็ได้ดอกเดียวนี่
หมานอยู่จ้ะ
มันมันมันบานเมื่อไรก็จะได้ล่ายืดแต่พอนี่เนาะ
อืม สิมาแกงสดน้ำโกโก้สุพี่น้องกินอีกแล้วจ้านี่เฮ็ดค่ะ เฮ็ดมิค่ะ
โอ้ละมี
เพราะว่าคือว่าเฮ็ดโปรเซียไข่หัวอาตีบ่มาบอกว่าแต่เก่าคือมาไว้ใส่แต่
คือว่ามีเห็นบอกมีไง
ครับ
ไม่ได้ว่า
เห็นมันแดดแล้วก็เลยเอาเครื่องมาซัก
มา
เห็ดใครเห็ดใครโอ้ยฝุ่นหมด ขอโทษขออภัยเด้อเก็บมาแล้วก็มุนหมดมัน ดวงนอนกินเบิดล่ะ อันนี้เห็ดตาบเอาไปจี้ตรำ เห็ดแดง
เห็ดปวกอ่ามันจะคือเห็ดปวกน้ำแกงนี่พี่น้อง
อ่าครับแกงคักเลย
บ่ดอกน้อยก็น้อยบ่ใหญ่ก็ใหญ่อยู่
โอ้ย เก็บเอาซีวีไม่รอดนะจ๊ะทุกคน
มันคือน้ำ
เอากะเว้ากันนะบ่ได้กะมานะเฮ้ยเฮากะบ่ไปไกล
เออไปแค่ใกล้นี้ไปได้กับมามาแกงกินให้ตับคอขัวมาแต่เช้านี้
ว่าอันนี้พัด นี่แหละมาเห็นเห็ดตาบใหญ่นี่แหละละกระจายขึ้น
อืม
อืม
แล้วก็ย่างมานี่
จ้า
ตัวแดงบ่
ไป สารทิศ
แดงเขากกหูเจ้านะ
เพราะมันออกฮอนโออยู่เรื่อยนี่นะ
ผู้ใดสั่งอะไร
มาเถอะเฮ้ยเอาเงิน
อยากขายจะอยากขาย
เอาเถอะเอา
บ่
เพื่อตื่นใจรอยนึงเอา
เออ
แต่สร้าง
โอ้ยผลบอ มากับผลเด้อไอ้ายเด้อ
เธอเอาฝนมาทำไม
เจ้าผลมานำ
เธอมากับสายฝนนะ อะไร
เออหน้าหนาวน้ำเลย โอ้ยฝนตกอีกแล้วพี่น้องฝนตกอีกแล้ว
มันก็ว่าซีโร่โวยๆได้ตอนงาน
อืม
เฮ็ดตับทั่ว
นี่บ่ได้ดอกเดียวนี่ได้กินเบิดหมู่บ้านนี่
โคตรเนาะ
อืมฝนโพอย่างว่า
บ่เอาล่า
ใหญ่กว่าหนาคนหัว
บ่อะไร
มันบ่หลายคน
อื
บ่เอาลายหางมานะบ่จังฮอด
ม
กินบ่หลายคนนะสาว
อืมเอาบ่ลาย อันน้อยเดียวนะ
เอาน้อยเดียวหางมายังบ่จังฮอดบืนมา
อืม น่าจะจะบ่อยากฮอดเฮือนบัดซันพี่ดอกเอ้ยอันนี้
บ่แต่แถวใกล้นะมันมาบ่จังฮอด
อืม
ยี่สิแตกน้ำ
อืม รถจนมันจะเป็นเสื้อไปเลยพี่น้องเอ้ย
อีบ่อยากคิดถ้ามันออกไปไกลกว่านี้เนาะ ได้แน่
สะอ่อนดอกนี่นะแห้ง ใหญ่แห้งพี่น้อง สวยมาก
คันคิดว่าไปห้วยแดงก็สิคิดว่าได้อยู่บ่เฮ้ยวะ
โอ้
ได้แต่มันได้ก็ได้เมื่อยเนี้ย
เนาะ
บืนไปมันก็ต้องเห็น
นี่ผลมาแล้วพี่ดาวโอ
มันก็ต้องได้ครับ
มั้นทำ
ยเอ้ย
แต่ว่า
โทรศัพท์เท่าแล้ว
อันนี้แม่ตะวันเอาตีมันเนาะ
มันก็ต้องได้แต่
เออ
โทรศัพท์กันน้ำบ่
ว่ามันก็
กัดได้กัดเฮ้ยแม่จิกัดจับได้เฮ
จัง
กัน
มัน้
ย
จักวี
ก็คือไปแล้วเพื่อสิพ่อ
มัน
กัน
นี่แหละ
จิกัดจักพี่จะได้มากัด
เนี่ยเข้ามา
พี่น้องเด้อจะได้เพราะว่าพี่น้องเป็นวัดนะพี่น้องเขาห่มจ้า
เพิ่งซื้อมาบ่
เออเพิ่งซื้อมาก็สิไต่แล้วบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
อืมเก็บเป็นกล่องมันงาม
เอาก็คือคนนั่นละเฮ้ยเนาะเฮ้ยเออเออเออ
ทนุถนอมนะทนุถนอม
เบิ่งแหน่
อืม
ว่าหนาฉันแหละแท้
กล่องน่ะ เบิ่งแหน่กล่องเขาน่ะ
คนมาแป้งไม่ท่าหนาเฮ้ยหนาคนแหละ กล้องกับบริซอยยังกันเลย
ไม่นะจ๊ะ
พี่น้องสำหัวนุ่มในเสี่ยวข่อย
นี่แหละจำนี่แล้วอ่านนี่นี่ก็ได้
ผมไม่ยอมลาบอ
แม่นบ่ หัวนุ่มอำมาลา
สองเสียวเพื่อกาพากันไปใส่สโลมพี่น้องเอ้ย
ดำๆหน่อยหนึ่ง
สองคนเมียนะ
อืม
เซาะอ่าบออับไม่เจี๊ยบ
อืม
ใจพาไงเจี๊ยบไปใส่สโลมบ่
อืม โอ้ยก่อน
อืม อ่า
เขาส่วนกับจีบหนาอยู่เฮ้ยหาเงินก็เฮ้ย
โอ้โหสิบหมายบอ
เฮ็ดเถอะ
มันบ่ได้ฉีดดอกหนาเลยไม่ได้ฉีดแต่หมูนั่น
อย่าหมูกระตัง
ยาหมูกับเบิดแล้วอันนั้นใช้ไปฉีดหนา
ขายหมูใช่กัน ขายหมูได้กำไรจากสองร้อยสิไปสีดหน้าจากห้าพัน
สองร้อยได้ได้บ่ได้ยินบ่คันได้เทื่อละเก้าหมื่นสิบหมื่น
เขาพิมพ์ให้ดอกเดียว
จะมาเอาสองร้อยบ่
จ้า
เขาเฮ้ย
แน่เฮาเอาต่อเฮ้ยเฮาก็ได้
ปัญหากูขายนี่มันสิตกเดือนใดอีกอีกสองเดือน ฮะ
มันจะได้ราคาเท่าไหร่อีกบอก
อันนี้หยัง
เดือนสิบเอ็ดสิบสองนี่ละ
สิงหาเนี่ยกันยาก็ได้ขายแหละมันสิขึ้นอยู่บ่ราคานะ
อืม
อืม
โย่หาปลามันขึ้นได้จ้ะ ว่าก็บ่ได้
กันยาก็ได้ขายแหละ
มันว่าบ่ได้ได้อเฮ้ยหามันขึ้น
ที่แรกน่ะไล่เบิ่งนะว่าตุลาผู้กูน่ะไล่ดูพริกเดือนนี่ห้ามึงเอ้ย
อืม
ไล่ตอนหมูเอามาลงน่ะไล่เดือนกรกฎ
จ้า
มันที่แรกมันห้องก็มีทุนาหนึ่งตอนเอาลงนะ
อืม
โอ้ยสิได้ขายอยู่ประมาณตุลาว่ะกรกันยา
อืม
มันในซุ้มนี่นะประมาณผู้เดือนพฤศจิกพฤศจิกหรือธันวา
ดีแล้ว พอดีครับตุ๊ดจีน
อืม
ใช้กระเป๋ามันเตรียมตัวไปเบิ่ง
อืม
ใช่ยัง
บ่จุดจีนนะเขาสมมติว่าขายพุดรุ่นนี้ออกแล้วมาเอามาลงนะมันสิพอดี
บอ
หรือว่าเราเลยจุดจีนไปจังหน่อย
ประมาณเดือนหนึ่งบอ
อืม
ไม่เห็นแล้วไม่อ่านแล้วมันไม่แห้งตัวนั้นนะ มันตายได้คนนี้
ไปพี่น้องกับบนมีไรจะให้เราก็จะพูดเทปดีละจ้าเนาะเป็นคลิปตายคลิปหน้าก็แล้วกัน
จ้าแล้วต้อง กินแกง น้ำกันค่ะ
จ้า
ขูดซะกัน
สวัสดีครับ
สบายดีจ้า
ดีจ้า
ค่ะสวัสดีจ้า
จ้า
<laughs>